ยังอยู่กันที่ภาคใต้นะครับคุณผู้ชมมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆแล้วก็ครอบครัวที่สามารถทำร่วมกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้องใช้ทักษะสมาธิฝึกฝนอย่างมากเป็นการขี่ม้าแล้วก็ยิงธนูบนหลังม้าไปด้วยซึ่งการยิงธนูปกติก็ต้องว่ายากแล้วแต่นี่ยิงบนหลังม้ายิ่งยากเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะกิจกรรมนี้กีฬานี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ทางผู้ฝึกสอนเองตั้งใจอยากจะให้มีการเล่นกันอย่างกว้างขวางในพื้นที่จังหวัดสตูลนะคะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือว่าการยิงธนูเป็นกิจกรรมที่บรรพบุรุษเคยทำกันมาก่อนอยู่แล้วค่ะ ปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมการขี่ม้าก็ว่ายากแล้วยิงธนูก็ยากแล้วแต่เมื่อมีการผสานกิจกรรมสองกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยกันก็ถือว่ายากยกกำลังสองเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีความพยายามในการที่จะให้กิจกรรมนี้ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายค่ะก็เลยทำให้นายอำรนนะคะซึ่งเป็นประธานชมรมยิงธนูในพื้นที่จังหวัดสตูลเนี่ยเปิดพื้นที่บ้านของตัวเองค่ะเพื่อที่จะให้เป็นสนามฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมยิงธนูแล้วก็ขี่ม้าไปด้วยกันด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ในอดีตนะคะประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลก็มีการทำกิจกรรมนี้กันอยู่แล้วค่ะ
เด็กๆที่สนใจต้องมาเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญกันอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมเราจะสอนหลักการยิงธนูที่เน้นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กการทำสมาธิเล็งให้แม่นยำแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยการขี่ม้าก็ต้องเรียนรู้จากเรื่องของการขี่ม้าจากผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดด้วยที่สำคัญอุปกรณ์เรื่องของความปลอดภัยต่างๆทั้งขี่ม้ายิงธนูมีครบครันนะครับเด็กๆหลายๆคนที่เขาได้มาฝึกเนี่ยเขาก็ค้นพบทักษะหรือว่าความฝันความสามารถของตัวเองด้วยนะครับบางคนตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยก็มีที่สำคัญนะครับกิจกรรมแบบนี้เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาส่งเขามีโอกาสในการนั่งรอนั่งดูนะครับก็ได้มาฝึกฝนทำกิจกรรมร่วมกันไปเลยนะครับเป็นการสร้างกิจกรรมระหว่างครอบครัวไปด้วยครับ
กีฬาขี่ม้าเป็นกีฬาที่ฝึกสมาธิฝึกทั้งร่างกายเราเลยค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อขานะคะ แล้วก็ส่วนกีฬายิงธนูนะคะ ได้ฝึกทั้ง ฝึก ลมหายใจฝึกการหายใจนะคะ แล้วก็ฝึกแขนกล้ามเนื้อแขนค่ะ
สร้างความสนุกสนานยังไงบ้าง
มันท้าทายค่ะ เหมือนยิงธนูเราเราจะถ้ามันเหมือนเราดูได้ว่าถ้าธนูเราออกไปทางนี้เราจะต้องปรับไปยังไงให้มันโดนตรงเป้าค่ะ
ให้ลูกไปทำกิจกรรมเนี่ยไม่อยากให้ พาลูกไปวางไว้หรือว่าไปให้อยู่กับกิจกรรมโดยที่พ่อแม่ไม่มีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่า เราจะได้เป็นกำลังใจให้กับลูกที่เขากำลังทำกิจกรรมบางครั้งเขามีปัญหาเขาต้องการ กำลังใจเราจะเป็น backup ให้เขานะครับ คืออย่างน้อยๆเป็นกำลังใจแล้วก็ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ถูกทอดทิ้งที่จะต้องทำกิจกรรมบางครั้งบางปัญหาเนี่ยเราจะร่วมคิดกับเขาว่าเราจะ หาทางออกกันยังไงครับผม
สำหรับกิจกรรมนี้นะคุณจุนายคุณผู้ชมถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีการพัฒนาทักษะทางร่างกาย
ครับ
อี คิว ไอ คิว ไปพร้อมกันด้วย และถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถที่จะเข้าไปเล่นยากมากเลยนะคะ อย่างเช่นในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม โอกาสที่จะไปหากิจกรรมไม่ว่าจะมีการยิงธนูแล้วก็การขี่ม้าเนี่ยยากมากนะคะ แต่สำหรับในพื้นที่จังหวัดสตูลทางประธานชมรมเขายินดีที่จะถ่ายทอดให้กับคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเยาวชนสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับกิจกรรมการยิงธนูบนหลังม้าแบบนี้นะครับนึกถึงที่ญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในช่วงวันขึ้นปีใหม่ตั้งแต่สมัยเอโดะและยังสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับเขาจัดเป็นเทศกาลให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมกันด้วยที่สวนสุมิดะที่กรุงโตเกียวเป็นประจำเลยครับ